สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการรอบรู้คดีปกครองครับ วันนี้ครับอยู่กับผมมนัญชัยรัตนบุรานนท์เจ้าหน้าที่ศาลปกครองด้านการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ และอีกหนึ่งท่านที่จะขาดไปไม่ได้เลยนะครับ คือคุณอดิศักดิ์จันทระพนักงานคดีปกครองชำนาญการสำนักงานศาลปกครองขอนแก่นครับ สวัสดีครับคุณอดิศักดิ์ครับ
สวัสดีครับคุณมนัญชัยครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทางบ้านนะครับผม
ครับสำหรับวันนี้นะครับคุณอดิศักดิ์มีเรื่องราวอัปเดตหรือว่ามีเรื่องราวที่จะมาเล่าสู่ท่านผู้ฟังกันบ้างไหมครับคุณอดิศักดิ์ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา
ครับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
ครับผม
เราก็ได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเอ่อภาษี
ครับ
นะครับ <coughs> คดีปกครองเกี่ยวกับภาษีอากรนะครับผมรวมถึงภาษีสรรพสามิตด้วยนะครับผมว่าอยู่ในเขตอำนาจศาลปกครองหรือไม่นะครับผมซึ่งก็เนื่องจากว่าเป็นช่วงที่ผ่านช่วงช่วงเวลานี้เนี่ยมันมีการเป็นการยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาด้วยนะครับ
ครับ ครับผม ครับ
ก็จะมีการยื่นภาษีเราก็เลยอยากจะอัปเดตเป็น in trend สักหน่อยนะครับ
อืม
ก็เลยนำคดีเกี่ยวกับภาษีเนี่ยมาพูดคุยกันนะครับ
ครับ
สำหรับในวันนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่เราอ่ะพูดคุยกัน
ครับผม
นะครับเนื่องจากว่าในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะมีการเกี่ยวกับเรื่องคำสั่งในเรื่องของการยึดทรัพย์
ครับ
ยึดรถยึดบ้านอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมแล้วก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเอ้ยเรายังไม่ได้เคยยังไม่เคยพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้มาก่อนนะครับว่าเป็นคดีที่สามารถนำมาฟ้องต่อศาลปกครองได้หรือไม่นะครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีทั้งคำสั่งที่สามารถยึดทรัพย์แล้วก็นำคดีไปฟ้องต่อศาลปกครองได้
อืม ครับ
และบางบางเรื่องที่เป็นยึดทรัพย์เนี่ยแต่เป็นคำสั่งที่จะต้องนำคดีไปฟ้องต่อศาลยุติธรรมนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันมีความคาบเกี่ยวที่แยกออกจากกันได้อยู่นะครับผมนะครับผมก็เลยผมก็คิดว่ามันเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่น่าสนใจและควรจะนำมาพูดคุยในวันนี้ว่า
อืม ครับ
หากว่าเกิดมีเหตุการณ์ดังที่อุทาหรณ์ที่ผมจะเล่าในวันนี้เนี่ยเกิดขึ้นกับตัวท่านผู้ฟังหรือว่ากับญาติของผู้ฟังนะครับผมแล้วเนี่ยหรือว่าเพื่อนฝูงเนี่ยแล้วจะแก้ปัญหายังไง จะนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองได้หรือไม่นะครับซึ่งเราลองมาฟังเรื่องตรงนี้กันดีกว่านะครับผมเพื่อเพื่อเพื่อให้เกิดความเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะครับผม
ครับ อืม ได้ครับ ครับ ถือว่าอัปเดตและ in trend มากเลยครับ
ใช่ครับ
ก็เขาเขาเรียกว่าประจวบเหมาะกับการที่คุณอดิศักดิ์ได้ดูข่าวไหมครับ เกี่ยวกับการอายัดบัญชีม้า
นั่นน่ะสิช่วงนี้อายัดบัญชีม้าใช่ไหม
อา ใช่ครับ แต่ว่ามีข่าวล่าสุดเมื่อชั่วโมงที่แล้ว
ครับ
ประมาณว่าก็คือผู้ที่รับผลกระทบก็ไปหน้าธนาคารเยอะเช่นเดียวกันครับคุณอดิศักดิ์
ช่วงนี้ก็คือเยอะเลยใช่ไหมเรื่องเกี่ยวกับบัญชีม้าใช่ไหมครับนั่นแหละครับก็ถือว่าเราค่อนข้างเป็นเรื่อง
ใช่ครับ
in trend นะครับที่เราจะมาพูดคุยกับท่านผู้ฟังในวันนี้นะครับผมครับ
ครับ ก็เรื่องราวที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วก็ใกล้ตัวมากๆเลย เดี๋ยวเรามาเข้าสู่ช่วงที่คุณอดิศักดิ์จะมาเล่าให้กันเราฟังกันเลยครับ
ครับสำหรับเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องอ่ะคุณข้อก็อยากจะอธิบายในเรื่องของเอ่อรูปเรื่องเรื่องราวนะครับก่อนที่จะนำคดีมาฟ้องต่อศาลเนี่ยก็เป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจากว่าในกนะครับผมซึ่งเป็นพนักงานนะครับบริษัทขอไข่
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ได้มี เอ่อมาเป็นเป็นเหมือนเอเย่นนะครับขาย
ครับ
item
อ๋อไอเทม
นะครับ item ของเกมเกมหนึ่ง นะครับผมปรากฏว่าต่อมาเนี่ยตัวของนายกเนี่ยได้ ไปมีคนติดต่อก็คือนายขอเนี่ยติดต่อขอซื้อ
ครับ
item ในเกม นะครับปรากฏว่า ก็เหมือนกับว่านายขอเนี่ยก็ซื้อไป โดยจ่ายตังค์มาแล้ว
ครับ
แต่ปรากฏว่าไอ้นายกเนี่ยในการที่จะขาย item มันจะต้องเป็นเรื่องออนไลน์เนาะ
อืม
ปรากฏว่าอาจจะมีปัญหานิดนึง
ครับ
นะครับในเรื่องว่าการโอนเกมเนี่ยการโอน item ในเกมอาจจะช้า
ครับผม
ไม่ทันใจนายขอนายขอบอกว่าจ่ายตังค์ไปแล้วทำไมยังไม่ได้ item นะครับก็เลย
อืม
เอาเรื่องนี้บอกว่าอุ้ยไม่ได้แล้วแสดงว่าโกง
ครับ อืม
นายกโกงนายขอแน่นอน
ครับ
นายกโกงฉัน ก็เลยไปร้องทุกข์นะครับกับทางตำรวจ นะครับทีนี้ทางตำรวจเนี่ยก็เลย แจ้งความร้องทุกข์นะครับนายกในข้อหาฉ้อโกงฉ้อโกงทรัพย์นะครับซึ่งตำรวจเองเนี่ยก็เห็นว่ามันเป็นเรื่องที่อาจจะไม่ได้เป็นแบบร้ายแรงมากนะครับเพราะว่าเป็นการซื้อขาย
ครับ
item ในเกม
ครับผม
ก็เลยเรียกนายกและนายขอเนี่ยซึ่งเป็นผู้ที่แจ้งความร้องทุกข์เนี่ย มาเคลียร์กันมาเคลียร์ใจไกล่เกลี่ยกัน ปรากฏว่าก็เคลียร์ใจไกล่เกลี่ยสำเร็จ ทางนายขอเองก็ขอถอนแจ้งความ ก็ถือว่าไม่ไม่มีคดีแต่ปรากฏว่านะครับ
ครับ
เอ่อมีการอายัด หลังจากนั้นเนี่ยมีการอายัดบัญชีของนายกไปทั้งสามบัญชีนะครับบัญชีธนาคารทำให้นายกเนี่ยไม่สามารถที่จะ
ครับผม
นำเงินเนี่ยออกมาจากธนาคารได้นะครับซึ่งก็เลยไปตรวจสอบก็เลยกลายปรากฏว่าเป็นกรณีที่ทางตำรวจนั่นแหละ ไปอายัดบัญชีของนายกไว้เนื่องจากการกระทำความผิดฐานฉ้อโกงนั่นแหละทั้งทั้งที่นายกเห็นว่า
อืม
มีการถอนแจ้งความข้อหาฉ้อโกงไปแล้ว
ครับ
ก็ควรจะถอนคำสั่งอายัดบัญชีธนาคารสิแต่ทำไมไม่ถอน
อืม ครับผม
นะครับก็เห็นว่านายกก็เลยเห็นว่าคำสั่งอายัดบัญชีของตัวเองเนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับก็เลยนำคดีเนี่ยมาฟ้องต่อศาลปกครองนะครับขอให้ศาลเนี่ยพิพากษาหรือมีคำสั่งเพิกถอนคำสั่งอายัดบัญชีธนาคารของตนเองทั้งสามบัญชี
อืม
นะครับผมนี่แหละครับก็เป็นรูปเรื่องเรื่องแรกนะครับก่อนที่จะนำคดีมาฟ้องต่อศาลเอ้ยก่อนที่จะ ให้ศาลพิพากษา
ครับ
ครับผมขออนุญาตทำ
ครับ แล้วทีนี้ เอ่อ เมื่อมา ยื่นที่ศาลแล้ว ศาลมีคำสั่ง หรือว่ามีการพิจารณาคดีอย่างไรบ้างครับ คุณอดิศักดิ์
ครับศาลท่านนะครับก็ได้มี คำสั่งในคำสั่งศาลปกครองสูงสุดที่ หนึ่งศูนย์เก้าแปดทับสองห้าหกเจ็ด
ครับผม
ก็คือปีนี้นี่เองนะครับล่าสุดใช่ครับ
โอ้ล่าสุดเลยนะครับ
ก็ศาลท่านศาลปกครองสูงสุดนะครับท่านก็ได้วินิจฉัยในกรณีนี้ว่ามูลเหตุแห่งการฟ้องคดีนี้นะครับ เอ่อเกิดจากการที่ ตำรวจนะครับผู้ถูกฟ้องคดีเนี่ยไม่ดำเนินการเพิกถอนคำสั่งอายัดบัญชีของผู้ฟ้องคดีก็คือในกเนี่ย
ครับผม
อันเป็นขั้นตอนที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินกระบวนพิการดำเนินการสอบสวนและรวบรวมพยานหลักฐานตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญากำหนดนะครับอันเป็นการดำเนินการในกระบวนการยุติธรรมทางอาญา
ครับ
นะครับและการที่นายกผู้ฟ้องคดีนะครับอ้างว่าตำรวจเนี่ยได้กระทำละเมิดต่อตนเองนั้นเนี่ยมูลเหตุดังกล่าวเนี่ยมาจากการกระทำของเจ้าหน้าที่ของรัฐนั่นเอง
อืม
นะครับในการดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรมทางอาญา
ครับผม
เช่นเดียวกันจึงไม่ใช่เรื่องการใช้อำนาจทางปกครองหรือการดำเนินกิจการทางปกครองตามมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด วรรคหนึ่งแห่งรัฐธรรมนูญของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับคดีตามคำฟ้องคดีของนายกคดีนี้เนี่ยจึงไม่ใช่คดีพิพาทเกี่ยวกับการที่หน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐกระทำการโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายและการกระทำละเมิดของหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐมันเกิดจากการใช้อำนาจตามกฎหมายตามมาตรา เก้า วรรคหนึ่ง วงเล็บหนึ่ง
ครับผม
และอนุอนุสามนะครับแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองศาลจึงไม่อาจรับคำฟ้องของนายกผู้ฟ้องคดีไว้พิจารณานะครับ
อืม
ก็คือไม่รับ
ไม่รับเลย
ครับก็คือว่าคดีนี้เนี่ยศาลท่านเห็นว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวเนื่องกับกระบวนการยุติธรรม
ครับผม
การดำเนินกระบวนการยุติธรรมทางอาญาก็คือจากการแจ้งความร้องทุกข์ของนายขอนั่นเองนะครับที่มีไปถึงตำรวจเพื่อที่จะแจ้งความว่านายกนะครับในเป็นผู้ต้องหาในคดีฉ้อโกงนั่นเอง
ครับ ครับ และสำหรับคดีนี้ถ้าเกิดศาลไม่รับปุ๊บ แล้วสามารถดำเนินการอย่างไรต่อได้บ้างครับคุณอดิศักดิ์
ก็ ในคดีนี้นะครับก็คงจะต้องไปเรียกร้องเอาจากศาลยุติธรรมเอานะครับซึ่งเป็นศาลที่เป็นเป็นเจ้าของคดีนี้นะครับว่ามีการดำเนินการไม่ชอบนะครับหรือว่ามีการเรียกร้องอะไรจากทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติแทนนะครับเนื่องจากว่าเป็นคดีที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมทางอาญานั่นเองครับ
อ๋อ ครับ ครับ และสำหรับคดีนี้คุณอดิศักดิ์อยากจะฝากข้อคิดเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอะไรให้ท่านผู้ฟังกันบ้างครับ
ก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับว่าเป็นกรณีกรณีนี้เนี่ยเป็นกรณีหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องการคำสั่งที่เกิดจากการดำเนินกระบวนการยุติธรรมทางอาญาซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดเกิดปัญหาหรือเกิดคำสั่งอะไรเพิ่มเติมจากการดำเนินกระบวนการยุติธรรมทางอาญาทั้งการสอบสวนการร้องทุกข์การสั่งฟ้องคดีอะไรของพนักงานอัยการหรือการฟ้องคดีของพนักงานอัยการแล้วเกิดขึ้นหรือว่าการพิจารณาคดีของศาลยุติธรรมเนี่ยเกิดขึ้นเป็นคำสั่งต่างๆขึ้นมาเนี่ยคำสั่งเหล่านั้นแหละครับที่อาจจะกระทบกับตัวของผู้ฟ้องคดีในฐานะจำเลยเป็นจำเลยหรือผู้ต้องหาเนี่ย
ครับ อืม
คำสั่งเหล่านั้นก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมทางอาญา
ครับผม
ซึ่งต้องเป็นการดำเนินการตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา
ครับ
แล้วก็ต้องไปร้องไปเรียกร้องเอาจาก ตัวของเจ้าหน้าที่ของรัฐ
อืม
ที่ศาลยุติธรรมนะครับไม่ใช่เป็นเรื่องการดำเนินกิจการทางปกครองหรือว่า เอ่อเกี่ยวกับการพิจารณาทางปกครองซึ่งเป็นเรื่องของศาลปกครองครับก็จะต้องไปดำเนินการในส่วนของศาลยุติธรรมเอา
ครับ อืมครับ
ครับ
ก็ถือว่าวันนี้ได้รับความรู้อย่างเต็มอิ่ม แล้วก็ได้รู้คร่าวๆว่าการดำเนินคดีปกครองอะจะต้องไปทางช่องทางไหนครับ คุณอดิศักดิ์ครับ
ครับผมครับ
สำหรับประชาชนท่านใดนะครับ มีข้อสงสัยนะครับ สามารถสอบถามมาที่เราได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า แปด หก แปด หนึ่ง ถึง สอง ครับ หรือว่าถ้าไม่อยากโทรมาสามารถแชทนะครับ เข้าไปที่เพจ Facebook
อ่า
สำนักงานศาลปกครองขอนแก่น หรือว่าช่องทาง Line Official ก็มีให้บริการประชาชนเช่นเดียวกันครับ
ครับ
นอกจากนี้อยากประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับระบบคดีปกครองออนไลน์นะครับ ท่านสามารถอยู่ที่บ้านได้ แล้วก็สามารถฟ้อง แล้วก็แบบเต็มรูปแบบได้เลยโดยไม่ต้องเดินไปทางที่ศาลครับ
อืม โอ้ดีมากเลยนะ
ดีมากเลยครับ
ครับ
และนอกจากนี้นะครับ เรายังมี เอ่อ การไกล่เกลี่ยในคดีปกครองด้วย ต
อืมั
วนี้สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ ที่ระบบ ศาลปกครองออนไลน์ ตัวนี้ก็จะรวบรวมไม่ว่าจะเป็นบทเรียนต่างๆ บทความ
อืม
รวมถึงวิดีโอต่างๆที่เป็นความรู้เกี่ยวกับศาลปกครอง
อืม
ให้ทุกท่านได้ชมแล้วก็รับฟังกันครับ
ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับที่ตอนนี้ก็คือศาลปกครองเขาพยายามที่จะเอ่อสร้างนะครับระบบนวัตกรรมต่างๆเพิ่มมากขึ้นเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนให้สามารถเข้าถึงการดำเนินกระบวนการยุติธรรมทางปกครองให้ให้ดียิ่งขึ้นเพื่อที่จะสามารถอำนวยการอำนวยความยุติธรรมทางปกครองให้กับประชาชนทั่วไปได้ด้วยครับ
ใช่ครับ ครับ ครับ ก็อย่างที่คุณอดิศักดิ์ได้กล่าวไปนะครับ สำหรับท่านใดไม่อยากตกเทรนด์หรือว่าอยากจะติดตาม ความเคลื่อนไหวของทางสำนักงานศาลปกครองขอนแก่นนะครับก็
ครับ
สามารถเข้าไปกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ ที่ช่องทาง Facebook สำนักงานศาลปกครองขอนแก่นเช่นเคยครับ
ครับ
ก็วันนี้จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับ การสนทนาและให้ความรู้เกี่ยวกับศาลปกครองและคดีปกครองในวันนี้นะครับ ซึ่งต้องขอขอบคุณคุณอดิศักดิ์จันทระพนักงานคดีปกครองชำนาญการสำนักงานศาลปกครองขอนแก่นเป็นอย่างสูงครับ ที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ครับ
ครับผม
และต้องขอขอบคุณท่านผู้ฟังนะครับ ที่ติดตามรายการรอบรู้คดีปกครองมาโดยตลอดนะครับ ก็พบกันใหม่นะครับ ในสัปดาห์หน้าทุกวันพฤหัสบดีนะครับ ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบเก้านาฬิกาทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดขอนแก่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ นะครับ รวมถึงช่องทาง YouTube และ Facebook ของสำนักงานศาลปกครองขอนแก่นเช่นกันครับ สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ